ครับสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับที่3วันอาทิตย์วันที่3เมษายนนะครับผม2565นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับผมคือทดสอบการใช้งานนะครับผม ทดสอบระบบคลัตช์นะครับ ระบบเกียร์นะครับผม ว่าจะใช้งาน ได้ดีหรือเปล่านะครับ ก่อนจะทำสีครับผมก่อนจะลงสีนะครับ ก็ทดสอบดูนะครับการใช้งานนะครับผม ติดรากไม้นะครับผม ติดรากยางนะครับผมก็แต่ก่อนก็เป็นสวนยางนะครับ ก็เอายางออกนะครับผม ติดรากยางนะครับเมื่อกี้ เอามาเข้าเรื่องครับทดสอบนะครับผมทดสอบการใช้งานนะครับผมระบบคลัตช์ระบบเกียร์นะครับ ก่อนจะลงสีนะครับ ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับผม ฐานก็ทำเป็นปรับได้นะครับ ก็แต่ละพื้นที่นะครับผม หน้าดินไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ลูกค้าก็ไปปรับเอานะครับผม
ก็เขาว่าไปชีวิตเหนียว
ฝนตกใหม่ๆครับผมก็เลย สภาพก็ที่เห็นนี่แหละครับผมก็กำลังดีนะครับผม
ก็เปลี่ยนเพียง
ครับเดี๋ยว ไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ